อ่าสำหรับถังเครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่า กากบาทหรือว่าก้นถังตัวนี้นะครับอ่าที่มีลักษณะของถังแบบนี้นะครับอ่าตัวนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับอ่าทีนี้เขาจะเคลือบไว้นะครับเคลือบสีไว้อย่างหนาแน่น อ่าพอนานๆไปครับมันล่อนครับมันล่อนออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ผมก็จำเป็นต้องออกออกมาขัดเลยนะครับนะครับ อ่าผมซัก อ่าสามรอบสี่รอบห้ารอบ มันก็ยังหลุดไปอุดตันท่อระบายน้ำทิ้งนะครับทำให้น้ำไม่ไหลนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นหินปูนนะครับมันเป็นคราบเหล็ก <laughs> คราบเหล็กที่มันออกมาจากตรงนี้ครับเนี่ยมันหลุดมานะครับเนี่ยครับอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่อย่าปล่อยไป ง่ายๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไปอุดตันที่บ้านลูกค้านะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะไปอุดตันท่อระบายตรงนั้นแหละครับ ผมซักสามรอบสี่รอบมันก็ยังอุดตัน <coughs> อ่าทีนี้ผมก็มาจับดูไอ้ตัวนั้นแหละครับ อ่ามาจับดูไอ้ตัว ที่มันล่อนออกมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันล่อนออกมาจากตรงนี้นะครับอันนี้อันนี้ข้างนอกข้างล่างมันนะครับข้างข้างบนอีกอันนี้ผมขัดออกไปแล้วอ่าแต่ข้างในนี่นะครับ อ่าชั้นล่างนี่นะครับมันยังมีอีกพร้อมที่จะล่อนออกมาอีกครับนะครับตรงนี้ครับใต้ตัวนี้ครับมันยังพร้อมที่จะล่อนออกมาอีกนะครับทีนี้ผมจำเป็นจะต้องออกมาขัดเลยนะครับนะครับ ออกมาขัดนะครับ แล้วทีนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเราอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าเอ้ย ถ้าเราถอดมาแล้วเราจะใส่รูมันตรงหรือเปล่านะครับผมก็มามาร์กไว้นะครับอ่าทีนี้ผมก็จะเอา <coughs> อ่า เอาใบเลื่อยนะครับเนี่ยครับเอาใบเลื่อยหมายไว้ตรงนี้นะครับตรงมุมไหนก็ได้นะครับทีนี้เราก็อ่ามาอ่านะครับเอาปากกามาแต้มตรงนี้นะครับอ่าปากกาเมจิมาแต้มตรงนี้ตรงถังนี่นะครับให้มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าผมจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราลืมครับ <laughs> ใส่ไม่ถูกที่ถูกทางทำให้ถังเอียงได้เพราะเราจะต้องใส่ให้ตามตำแหน่งของมันเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับบางครั้งเราอาจจะอ่า มักง่ายเหมือนกันนะครับอ่าซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับเราก็ปล่อยไปนะครับอันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วปรากฏว่าเอามาลองซัก รอบแรกอ่าดูดีครับรอบที่สองอ่าเสียงมันจะแตกพ่อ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 นะครับอ่าตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นหินปูนหลังจากที่มันไปอุดตันท่อระบายน้ำนะครับผมไปถอดลูกยางออกมาดูปรากฏว่าเจอเศษพวกนี้นะครับเนี่ยครับที่มันล่อนออกไปนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับเป็นแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ อ่าแสดงว่ามันมาจากตัวนี้นะครับ <coughs> หลังจากที่ผมถอดถังออกมาดูแล้วนะครับอ่าในถังอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะครับข้างล่างก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมายที่มันอุดตันมันมาจากเศษโลหะหรือเศษสีที่มันเคลือบ อ่าเคลือบไปตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยครับ <coughs> ไอตัวนี้ไม่น่าจะทำเป็นเหล็กด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยครับมันเป็นเหล็กมันถูกน้ำมันก็เป็นสนิมได้นะครับน่าจะทำให้ตัวนี้ให้มันเป็นอย่างอื่นนะครับอ่า เนี่ยครับอันนี้มันเป็นเหล็กใหม่ๆมันคงจะดีอยู่นะครับเนื่องจากว่าสีมันหุ้มหุ้มหนาแน่นเลยนะครับ ทีนี้นานๆไปมันแช่น้ำอยู่ตลอดนะครับโดนแฟบโดนอะไรบ้างเนี่ยครับมันพร้อมที่จะลอดออกมานะครับตรงมุมนะครับข้างล่างมันนะครับเนี่ยครับออกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อ่าผมจำเป็นที่จะต้องถอดเนี่ยครับถอด ไอตัวกากบาทแบบนี้นะครับอ่าแบบนี้ก็เรียกกากบาทได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ก้นถังอย่างอื่นมันกากบาทมันมีสามขาเนาะอันนี้ <coughs> อันนี้มันเป็นแบบนี้เราก็เรียกกากบาทก็ได้หรือว่าไอตัวยึดถังก็ได้ครับ ผมจะถอดไอตัวนี้นะครับออกมาขัดเลยนะครับ อันนี้ผมถอดน็อตออกไปหลายตัวแล้วนะครับ อ่าก่อนที่เราจะถอดก็อย่างที่ผมว่านะครับ เรามาร์กไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปหมายถังไว้ตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเอากลับเข้าที่เดิมได้นะครับ <coughs> ถ้าเราไม่ขัดไอ้พวกนี้ออกนะครับ เศษพวกนี้นะครับงานเข้าแน่ๆครับอ่าเดี๋ยวกลับมาอีกแล้วน้ำไม่ไหล มันอุดตันนะครับ อ้าวเนี่ยครับออกมาแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ดูเศษเหรียญ <laughs> เนี่ยครับ ดูเศษเหรียญฝังอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้เศษเหรียญคายตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยคายตัวนี้ เนี่ยครับ ข้างใต้มันนะครับมันพร้อมที่จะหลุดได้ตลอดเวลาเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเราไม่เอาออกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยข้างในมันนะครับ อันนี้ข้างในมันนะครับ เนี่ยมันพร้อมที่จะออกเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมลองซัก สามถังสี่ถังมันก็ยังออกมาตันอ่ารูระบายน้ำอีกนะครับผมจำเป็นเลยต้องถอดดู หลังจากที่ผมถอดไปซักดูอ้าวมันเป็นตัวนี้ถ้าเป็นตัวนี้ดูเหรียญยังคาอยู่ก็มี <laughs> ครับเนี่ยครับเนี่ยครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องออกมาขัดเห็นไหมครับเนี่ยครับมันพร้อมที่จะออกมานะครับเนี่ย ข้างในนะครับเยอะแยะเลย พร้อมที่จะหลุดลงมาเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราไม่เอาออกมาขัดแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย มันพอเนี่ยแค่มือเอาเนี่ยเห็นไหม นี่เหรียญมีอีก เนี่ยครับ มันพร้อมที่จะหลุดออกมาไปตันรูระบายน้ำทีนี้งานไม่จบเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> งานเราจะไม่จบเลยนะครับ ถ้าเจอถังแบบนี้อ่าถ้าเราซัก อ่าลองดูนะครับว่า ลองดูหลายๆรอบนะครับถ้ามีเสียงดังนะครับเวลามันปั่นมานะครับมันจะเสียงดังแตกฟลอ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 กอ่าแสดงพวกนี้มันล่อนครับไอ้พวกนี้มันล่อนแล้วทีนี้มันไปตีขอบถังบางครั้งกระเด็นขึ้นมาในถังเลยก็มีนะครับอ่าทีนี้เราต้องถอดออกมาดูนะครับเพราะถังแบบนี้นะครับถอดง่ายนะครับ ไม่ไม่เหมือนไอ้พวกน็อตเบอร์สามสิบหกหรือสามสิบแปดนะครับ อันนี้มันมีน็อตยึดแค่สี่ตัวอ่าเราก็ถอดน็อตออกสี่ตัวแล้วก็เอาสามขาดึงขึ้นมาเราเอาตัวนี้ออกมาขัดเห็นไหมครับรอยรอยอยู่ตรงนี้เลยนะครับพร้อมที่จะหลุด ไปตันท่อระบายน้ำทิ้งได้เลยนะครับทีนี้งานไม่จบเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นเศษเหล็กของมันเลยนะครับเนี่ยครับเศษเหล็กอ่าข้างบนนี้จะเป็นสีเคลือบไว้แต่ว่าเหล็กมันโดนน้ำเห็นไหมครับเป็นสนิม มันยกสีขึ้นมาเป็นแผ่นเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทีนี้มันเป็นลิ่มเป็นลิ่มเลยนะครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับมันประยัดอยู่ตรงไอ้รูระบายน้ำนะครับน้ำไม่ออกเลย อ่าผมลองสามสี่ถังอ้าวทำไมเป็นแบบนี้ อ่าปั่นแห้งที่ไรเสียงมันจะดังคลอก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 อ่าแสดงว่า <coughs> อ่ามันมีอะไรอ่าเศษพวกนี้นะครับอุดตันอ่าส่วนมากพวกคราบหินปูนมันไม่เป็นแบบนี้แต่ถ้าเราเจออาการแบบนี้นะครับ อ่าให้พี่น้องมือใหม่นะครับ อ่าถอดใบซักออกมาดูก่อนนะครับ หลังจากที่เราสอดถอดออกใบซักมาดูปุ๊บถ้าเราเห็นอ่าสภาพแบบนี้นะครับเราก็ถอดออกมาเลยนะครับ <coughs> เพราะว่ายังไงงานก็ไม่จบนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกนี้นะครับเข้าไปขัดมันนะครับนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซาะก่อนนะครับนะครับเซาะเอาพวกนี้ครับเอาคราบพวกนี้ออกมาให้หมดก่อน อ่าออกมาให้หมดก่อนเสร็จแล้วเราค่อยไปขัดมันนะครับขัดให้มันคราบพวกนี้ออกให้หมดเพราะว่าป้องกันมันหลุดเข้าไปอ่าตันท่อระบายน้ำเดี๋ยวลูกค้าก็เรียกแล้วอ้าวน้ำไม่ไหลไม่ปั่นมาดมันมีอาการแบบนี้นะครับ <coughs> ถ้าพวกนี้ไปอุดตันท่อระบายน้ำเครื่องซักผ้าจะไม่ปั่นหมาดเลยนะครับ นี่นะครับมันอยู่ข้างล่างมันพร้อมที่จะดุดเลยนะครับผมจำเป็นเลยต้องถอดออกมาให้ดูอ่า <coughs> อาจจะ เป็น แนวทางกับพี่น้องมือใหม่นะครับอ่าถ้าเราเผลอมักง่ายแป๊บเดียวนะครับมันจะตันเลยนะครับตันรูท่อระบายน้ำเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> แล้วก็หาอะไรไป ไป เราต้องเอานี้ไปแคะก่อนนะครับให้มันหลุดออกก่อนจากนั้นมาเราค่อย เนี่ยครับ เราค่อยขัดนะครับเนี่ยครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับให้มันเหลือแต่แผ่นเหล็กนะครับ อ่าทีนี้ เราจะเอาสีเข้าพ่นมันก็ไม่ มันก็จะไม่คุ้มเราอีกเพียงแต่เราไม่ให้มัน อ่า ล่อนลงไปปิดรูระบายน้ำก็โอเคนะครับไอ้พวกนี้ที่มันล่อนไปได้คือพวกสีนะครับเป็นแผ่นเคลือบไว้นะครับมันล่อนออกไปเป็นแผ่นเป็นแผ่น แต่ถ้ามันเป็นเหล็กเศษเหล็กพวกนี้ครับนานๆไปอันนี้ก็ถ้าไม่ได้พ่นสีนะครับมันก็ใช้ไปอีกนานเพราะว่ามันยังไม่ผุนะครับมันผุแต่ข้างนอกมันทำให้สีพวกนี้ที่เคลือบไว้นะครับล่อนออกมาเลยนะครับพอมันล่อนออกมาปุ๊บเป็นแบบนี้ข้างบนนี่เป็นสีนะครับเนี่ยครับอ่าข้างล่างเนี่ยเป็นอ่า อ่าเป็นเหล็กนะครับนะครับมันหลุดออกมาได้แบบนี้มันพร้อมที่จะไปอุดตันท่อระบายน้ำเลยนะครับเนี่ยเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ เอาละครับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> ถ้าเจออาการถังแบบนี้นะครับอ่าวิธีสังเกตง่ายๆมากนะครับ หนึ่ง <coughs> อ่าตอนที่เราปั่นหมาดนะครับ มันจะมีเสียงแตกดังฟ้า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 อ่าถ้าเราปล่อยไปปุ๊บวันหลังลูกค้าเอาไปซักไอ้พวกนี้มันจะหลุดไปอุดตันท่อระบายน้ำทิ้ง เขาจะปั่นหมาดไม่ได้และเขาก็จะเรียกเรากลับคืนไปอีกเพราะฉะนั้นเราเราก็อ่าเช็คดูให้ดีอ่าแต่บางครั้งพี่น้องมือใหม่อาจจะว่าแล้วเราจะไปคุ้มหรืออ่าคุ้มไม่คุ้มยังยังเรายังไม่อ่านอันนี้ถ้ามันยากเกินไป <coughs> เราอาจจะขอค่าแรงเพิ่ม <coughs> อ่าสักบาทสองบาทก็ได้ <laughs> นะครับเพราะมันยากเราทำให้เขาดีนะครับเนี่ยครับถ้าเราทำไม่ดีนะครับดูดูขอบถังนี่นะครับเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ครับใช่หมดเลยนะครับที่มันที่มันยัดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันพร้อมที่จะไปอุดตันท่อระบายน้ำทิ้งได้เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นจะต้องขัดเลยนะครับเนี่ยครับขัดเลยนะครับ ทำความสะอาดให้ตรงเนี้ยที่อื่นไม่เป็นไรมันมาจากตรงนี้แหละครับเอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ